เอ่อเคยรู้สึกไหมคะว่าโลกเราทุกวันนี้มันหมุนเร็วจริง ๆ เร็วจนแบบเราแทบตามไม่ทันเลย
ครับผมเป็นอย่างนั้นเลย
โดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีนะคะ อย่าง AI เนี่ยที่เคยคิดว่าแบบไกลตัวมากๆ ตอนนี้มันกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราไปแล้ว ไม่ว่าจะใช้หาข้อมูลทำงานหรือแม้แต่เอ่อสร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ มันเข้ามาเร็วจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ และพอพูดถึง AI เนี่ยนะเอ่อท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเร็วๆ แบบนี้ เราก็จะเห็นคนแบ่งเป็น สอง กลุ่มค่อนข้างชัดเลย
ยังไงคะ
กลุ่มหนึ่งก็อาจจะรู้สึกเอ่อกลัวกังวลว่าจะตามไม่ทัน หรือว่าจะถูก AI แย่งงานหรือเปล่าอะไรแบบนี้ ก็เลยเลือกที่จะถอยห่างหรือแบบรอดูก่อน
อืม ค่ะ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งครับ กลับมองว่า เฮ้ย นี่มันโอกาสชัดๆ เลยนะ แล้วก็รีบกระโดดเข้ามาศึกษาเลย เรียนรู้หาวิธีใช้ประโยชน์จากมัน ซึ่งซึ่งเนี่ยแหละครับคือประเด็นสำคัญที่เราจะมาคุยกันวันนี้ว่าทำไมแนวคิดที่ว่าอนาคตเป็นของคนที่รู้จักใช้ AI ไม่ใช่คนที่หนีมันเนี่ย มันถึงเป็นเรื่องจริง
น่าสนใจมากค่ะ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันยังไม่พร้อมเลย ยังไม่เข้าใจ AI ดีพอเลย มันจะยากไปไหม อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เพราะเอาเข้าจริงนะ ผมว่าไม่มีใครพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกกับการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ แบบนี้
จริงค่ะ
จุดสำคัญมันอยู่ที่การเปิดใจมากกว่าครับ แล้วก็เริ่มเรียนรู้ ลองลงมือใช้ดูตั้งแต่วันนี้เลย
งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยนะคะ ว่ามุมมองต่อ AI มันส่งผลยังไง แล้วทำไมการเริ่มใช้เร็วถึงสำคัญ
ได้เลยครับ
ถ้าอย่างนั้นลองมาดูมุมมองแรกกันก่อนเลยค่ะ เวลาพูดถึง AI เนี่ย ภาพแรกที่คนส่วนใหญ่นึกถึงมักจะเป็นอะไรคะ อาจจะแบบหุ่นยนต์ในหนัง หรือความกังวลเรื่องเออตกงาน
ใช่เลยครับ ส่วนใหญ่มักจะเป็นภาพนั้น คือมีความกังวล ไม่แน่ใจ หรือบางทีก็กลัวไปเลย แต่ทีนี้ถ้าเราลองเปลี่ยนมุมมองไปดูฝั่งคนที่เขาขับเคลื่อนธุรกิจ หรือคนที่เขาประสบความสำเร็จมากๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นภาพที่ต่างออกไปเลย คือเขาไม่ได้มอง AI เป็นภัยคุกคามนะ
อืม
แต่มองว่าเป็นเครื่องมือชิ้นใหม่ที่แบบโหทรงพลังมากที่จะเข้ามาช่วยปลดล็อกศักยภาพ หรือสร้างโอกาสใหม่ ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อนได้เลย
เหมือนเป็นผู้ช่วยคนใหม่
ประมาณนั้นเลยครับ ลองนึกถึงบริษัทเทคใหญ่ ๆ หรือแม้แต่บริษัทในอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่เขาเริ่มปรับตัวแล้วเนี่ย เขาจะกระตือรือร้นมากที่จะเอา AI เข้ามาผสมผสานกับการทำงานเดิมทำให้มันเร็วขึ้น แม่นยำขึ้น หรือสร้างบริการใหม่ ๆ ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีขึ้นไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แปลว่า ทัศนคติแรกเริ่มนี่สำคัญมากเลยนะคะ ถ้าเรามองว่า เฮ้ย มันเป็นศัตรู เราก็จะปิดกั้นเลย
ใช่ครับ
แต่ถ้ามองว่าเป็นเครื่องมือ เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็นผู้ช่วย เราก็จะเริ่มมองหาแล้วว่า เอ๊ะ เราจะใช้ประโยชน์จากเขาได้ยังไงบ้าง
ถูกต้องครับ การเปลี่ยนมุมมองให้เห็นว่า AI เป็นพลังเสริมนะ ไม่ใช่พลังทดแทน อันนี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันไม่ใช่การยอมแพ้ต่อเทคโนโลยีนะ แต่คือการที่เราเลือกที่จะควบคุมมัน แล้วก็ใช้มันเพื่อยกระดับความสามารถของเราเองครับ
แล้วทำไมการที่เรากระโดดเข้ามาใช้ AI ให้เร็วกว่าคนอื่น ถึงสร้างความได้เปรียบแบบชัดเจนขนาดนั้นล่ะคะ ในเมื่อแบบเอ่อสุดท้ายแล้วทุกคนก็คงต้องหันมาใช้มันอยู่ดีหรือเปล่า
คำถามนี้น่าสนใจมากครับ คือความได้เปรียบในยุคนี้เนี่ย มันไม่ได้วัดกันที่ว่า ใครมีเงินทุนเยอะกว่า หรือทีมงานใหญ่กว่าเสมอไปนะ
ค่ะ
แต่มันวัดกันที่ความเร็วในการเรียนรู้และปรับตัวครับ ใครที่สามารถเอาเทคโนโลยีใหม่ๆ อย่าง AI มาประยุกต์ใช้ได้ก่อน แม้จะเริ่มจากจุดเล็กๆ ก็ตามนะ มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า learning curve advantage
อ๋อ คือได้เรียนรู้ก่อน
ใช่ครับ ได้เรียนรู้จากการลงมือทำจริงก่อนคนอื่น เข้าใจปัญหา เข้าใจโอกาสก่อนคนอื่น ลองผิดลองถูกก่อนคนอื่น
เหมือนยิ่งเริ่มเร็วก็ยิ่งมีเวลาให้เราพลาด แล้วก็พัฒนาความเข้าใจได้เร็วกว่าคนที่แบบ รอก่อนรอให้ทุกอย่างมันนิ่ง ๆ แล้วค่อยเริ่มใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ อย่างที่เขาพูดกันว่า ถ้าเราใช้ AI ทำงานบางอย่างได้เร็วกว่าเดิม สมมุติว่า สิบ เท่า ในขณะที่คู่แข่งยังทำแบบเดิมๆอยู่เนี่ย โห ความต่างตรงนี้มันจะค่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆ นะครับ
เห็นภาพเลยค่ะ
ลองคิดภาพตามง่ายๆนะครับ ถ้าคู่แข่งใช้เวลา หนึ่ง วันในการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อตัดสินใจเรื่องสำคัญ แต่เราใช้ AI ช่วยให้ทำเสร็จในแค่ หนึ่ง ชั่วโมง
โห เร็วมาก
ใช่นะครับ เราจะมีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่น หรือตัดสินใจเรื่องอื่น ๆ ได้เร็วกว่าเขาถึง แปด รอบในวันเดียวกันเลยนะ ความได้เปรียบตรงนี้มันมหาศาลนะครับ
จริงด้วยค่ะ
และนี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จ เขามักจะไม่รอให้ทุกอย่าง perfect ก่อน แต่จะรีบลงมือทำเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆ การลงมือทำก่อนแม้จะยังไม่เก่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่ประสบการณ์ที่ได้จากการทำจริง มันเร่งการเรียนรู้ได้เร็วกว่าการนั่งรอศึกษาอย่างเดียวเยอะเลยครับ
มีอีกประเด็นที่คนมักจะกังวลกันมาก ๆ เลยค่ะ คือเรื่อง AI จะมาแย่งงานมนุษย์ แต่จากที่เราคุยกันมาเหมือนว่าบทบาทจริง ๆ ของ AI อาจจะเป็นการเข้ามาเสริมหรือขยายศักยภาพเดิมของเรามากกว่าหรือเปล่าคะ
มองแบบนั้นจะถูกต้องมากขึ้นครับ คือแน่นอนว่างานบางประเภทที่มันมีลักษณะซ้ำๆเดิมๆ หรืองานที่อาศัยการประมวลผลข้อมูลเยอะๆเนี่ยอาจจะถูกทดแทนด้วย AI ได้ อันนี้ก็ต้องยอมรับ
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันครับ AI ก็กำลังเปิดประตูสู่การขยายขีดความสามารถของมนุษย์เนี่ยแบบที่เราไม่เคยทำได้มาก่อนเลยนะ
เช่นอะไรบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ได้ครับ อย่างเช่นเอ่อนักการตลาดเนี่ยนะครับ เดิมทีการจะเข้าใจพฤติกรรมลูกค้าแบบลึกๆ เลย อาจจะต้องทำแบบสำรวจ ใช้เวลารวบรวม วิเคราะห์ข้อมูลเป็นสัปดาห์ หรืออาจจะเป็นเดือนเลยก็ได้
ใช่ค่ะ นานมาก
แต่เดี๋ยวนี้ AI มันสามารถวิเคราะห์ข้อมูลการซื้อขาย ข้อมูลออนไลน์ต่างๆ แบบ real time แล้วก็ให้ insights หรือข้อมูลเชิงลึกที่เราเอาไปใช้ปรับกลยุทธ์ได้แทบจะทันทีเลยครับ
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ หรืออย่างในสายงานสร้างสรรค์อย่างนักออกแบบกราฟิก ที่เมื่อก่อนอาจจะต้องใช้เวลาหลายวันเลยนะคะ ในการร่างแบบไอเดียหลาย ๆ แบบออกมา
ครับผม
ตอนนี้ก็สามารถใช้ AI ช่วย generate พวกต้นแบบหลากหลายออกมาได้ในเวลาไม่กี่นาที แล้วนักออกแบบก็ค่อยใช้ทักษะใช้สายตาของตัวเองในการเลือกปรับแต่งพัฒนาต่อยอดให้มันสมบูรณ์แบบ กลายเป็นว่าทำงานได้เร็วขึ้น แล้วอาจจะได้ผลงานที่หลากหลายกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ
ถูกต้องเลยครับ คือหัวใจสำคัญคือ AI เนี่ยมันเก่งเรื่องการประมวลผล การหา pattern การสร้างทางเลือกเยอะๆ
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย การตัดสินใจ การใส่ความคิดสร้างสรรค์ การปรับให้เข้ากับบริบทเฉพาะ หรือการใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปในงานเนี่ย อันนี้ยังไงก็ยังเป็นบทบาทสำคัญของคนอยู่ครับ
อืม
ดังนั้นคนที่มีทักษะพื้นฐานดีอยู่แล้วเนี่ย ถ้ายิ่งรู้จักเอา AI มาเป็นผู้ช่วยนะ ก็จะยิ่งเหมือนติดเทอร์โบเลยครับ
ทิ้งห่างไปเลย
ใช่ครับ ทิ้งห่างคนที่ไม่ยอมปรับตัวไปไกลเลย ช่องว่างของความสามารถตรงนี้ มันจะยิ่งถ่างกว้างขึ้นเรื่อยๆครับ
เรามักจะได้ยินตัวอย่างจากบริษัทใหญ่ ๆ ที่เขาเอา AI มาใช้กันเยอะแยะเลยนะคะ และสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก หรือผู้ประกอบการรายย่อยล่ะค่ะ AI จะเป็นประโยชน์กับพวกเขาได้จริงไหม หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบไกลตัวต้องลงทุนสูง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะหลายคนมักจะติดภาพว่า AI เป็นเรื่องขององค์กรใหญ่ ๆ ที่มีงบเยอะๆ
ใช่ค่ะ
แต่จริง ๆ แล้วนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีเครื่องมือ AI เยอะมาก ที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็ราคาสมเหตุสมผล หรือบางทีก็ฟรีด้วยซ้ำนะ
อ้าวจริงเหรอคะ
จริงครับทำให้ผู้ประกอบการรายย่อยเนี่ยสามารถเอามาใช้สร้างความได้เปรียบได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ
พอจะมีตัวอย่างที่เห็นภาพชัดๆไหมคะ ว่าเขาเอาไปใช้ทำอะไรกันบ้าง
มีครับ อย่างเคสร้านกาแฟเล็ก ๆ แห่งหนึ่ง ที่เจ้าของร้านเนี่ยไม่ได้มีความรู้เทคโนโลยีลึกซึ้งอะไรเลยนะ
ค่ะ
แต่เขาเริ่มลองใช้เครื่องมือ AI ง่าย ๆ ที่มีอยู่ มาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลจากระบบ พี โอ เอส หรือระบบคิดเงินหน้าร้านนะครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เพื่อดูว่า เอ๊ะ ช่วงเวลาไหน สินค้าอะไรขายดี ลูกค้ากลุ่มไหนกลับมาซื้อซ้ำบ่อย และเขาก็เอาข้อมูลนี้แหละ ไปปรับโปรโมชั่น หรือทำการตลาดออนไลน์แบบเจาะจงกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ผ่านโซเชียลมีเดีย
แล้วผลเป็นยังไงคะ
ผลก็คือ ยอดขายเพิ่มขึ้น ลูกค้าประจำก็เหนียวแน่นขึ้น โดยที่เขาไม่ต้องไปจ้างทีมการตลาดใหญ่โตอะไรเลยครับ
โอ้โห แค่ใช้ข้อมูลที่มีอยู่แล้วมาวิเคราะห์ด้วย AI ง่าย ๆ ก็สร้างความแตกต่างได้ขนาดนี้เลยนะคะ
ใช่ครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งคือฟรีแลนซ์นักออกแบบ ที่เมื่อก่อนอาจจะรับงานได้เดือนละไม่กี่ชิ้น เพราะต้องใช้เวลาคิดไอเดีย ร่างแบบเยอะ
ค่ะ
แต่พอเริ่มใช้ AI มาช่วย generate ไอเดียตั้งต้น หรือสร้างภาพประกอบบางส่วนให้เนี่ยทำให้เขาทำงานได้เร็วขึ้นมาก
รับงานได้เยอะขึ้น
ใช่ครับ รับโปรเจกต์ได้มากขึ้น ปิดงานได้ไวขึ้น สุดท้ายรายได้ก็เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเลยครับ ทั้งหมดนี้มันเกิดขึ้นได้จากการเรียนรู้ แล้วก็นำเครื่องมือ AI ที่มีอยู่เนี่ยมาปรับใช้ครับ มันแสดงให้เห็นชัดเลยว่า AI ไม่ใช่แค่ของเล่นสำหรับบริษัทใหญ่ ๆ แล้ว แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ สร้างโอกาสได้จริง ไม่ว่าธุรกิจจะเล็กหรือใหญ่ครับ
ฟังดูแล้วคล้ายๆ กับตอนที่อินเทอร์เน็ตหรือว่าโซเชียลมีเดียเข้ามาใหม่ๆเลยนะคะ คนที่มองเห็นโอกาสแล้วรีบเข้าไปใช้ก่อน ก็มักจะสร้างความได้เปรียบได้เสมอเลย
ถูกต้องที่สุดเลยครับ นี่คือ pattern ที่เราเห็นซ้ำๆเลยนะ ในประวัติศาสตร์เทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
คนที่ประสบความสำเร็จหรือคนที่สร้างความมั่งคั่งได้เนี่ย มักจะมีสัญชาตญาณในการมองเห็นโอกาสในเครื่องมือใหม่ ๆ เสมอ ตอนอินเทอร์เน็ตเข้ามาใหม่ๆ คนส่วนใหญ่ยังงงๆอยู่เลยว่ามันคืออะไร
ใช่ค่ะ ยังกลัวๆกันอยู่เลย
ใช่ครับ แต่ก็มีคนกลุ่มหนึ่งมองเห็นช่องทางสร้างธุรกิจอีคอมเมิร์ซหรือตอนโซเชียลมีเดียเริ่มบูม หลายคนก็มองว่าไร้สาระเสียเวลา แต่บางคนก็ใช้มันสร้างแบรนด์ สร้างชุมชน จนกลายเป็นธุรกิจใหญ่โตได้
วันนี้ AI ก็อยู่ในจุดนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ คือเป็นคลื่นลูกใหม่ที่กำลังมาแรงมาก
ใช่ครับ มันคือคลื่นลูกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นเลย คนที่รีบเรียนรู้วิธีโต้คลื่นลูกนี้ก่อน ก็มีโอกาสจะไปได้ไกลกว่าคนที่ยังยืนลังเลละเลอยู่บนฝั่งนะครับ
ๆ อืม
แนวคิดพื้นฐานมันคือ เครื่องมือใหม่เท่ากับโอกาสใหม่ครับ คนที่ปิดกั้นตัวเองจากเครื่องมือใหม่ๆ เพราะความกลัวหรือความไม่คุ้นเคยเนี่ยกำลังปิดประตูสู่โอกาสสำคัญไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะ
น่าเสียดายนะคะ
น่าเสียดายมากครับ ในทางกลับกัน คนที่เปิดใจลองผิดลองถูก เรียนรู้วิธีใช้เครื่องมือเหล่านั้น แม้จะล้มลุกคลุกคลานบ้างในช่วงแรก แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็จะเป็นคนที่เข้าใจ แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้เต็มที่ที่สุดครับ
แล้วในทางตรงกันข้ามล่ะคะ คนที่เลือกจะต่อต้านหรือแบบมองข้ามความสำคัญของ AI ไปเลย พวกเขากำลังทำผิดพลาดในเรื่องไหนบ้างที่อาจจะส่งผลกระทบในระยะยาวได้ค่ะ
ข้อผิดพลาดที่ชัดเจนที่สุดเลยนะ แล้วก็อาจจะอันตรายที่สุดด้วยคือการคิดว่าการไม่ทำอะไรเลยคือทางที่ปลอดภัยครับ
อืม คิดว่าอยู่เฉยๆดีกว่า
ใช่ครับ คิดว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่ยุ่งกับมันเดี๋ยวเรื่องมันก็คงผ่านไปเอง แต่ในความเป็นจริงแล้วโลกมันไม่เคยหยุดหมุนครับ เทคโนโลยีก้าวไปข้างหน้าตลอดเวลา คู่แข่งหรือคนอื่นๆ เขากำลังเรียนรู้กำลังใช้ AI เพื่อพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้น เร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น
พอเราหยุดอยู่กับที่
ใช่ครับ การที่เราหยุดอยู่กับที่ไม่ยอมปรับตัว มันก็เท่ากับเรากำลังถอยหลังโดยอัตโนมัติเลยครับ สุดท้ายก็จะถูกทิ้งห่างไปเรื่อยๆ จนตามไม่ทัน
เหมือนกับที่เราเลือกจะใช้ม้าต่อไปในขณะที่คนอื่นเขาเริ่มเปลี่ยนไปใช้รถยนต์กันหมดแล้ว สุดท้ายก็คงสู้ความเร็วกันไม่ได้นะคะ
ภาพนั้นเลยครับ นอกจากเรื่องการไม่ทำอะไรเลยนะ ยังมีข้อผิดพลาดอีกแบบที่น่ากังวลไม่แพ้กัน คือการใช้ AI แบบผิดๆครับ
ใช้ผิดๆนี่ยังไงคะ
คือถึงแม้จะเปิดใจยอมรับแล้วนะ แต่ใช้มันอย่างไม่เข้าใจ หรือใช้แบบขาดความรอบคอบ เช่นเอ่อมอบหมายให้ AI ทำงานสำคัญสำคัญแทนทั้งหมดเลย โดยที่ไม่มีการตรวจสอบ ไม่มีการควบคุมคุณภาพ หรือไม่ใส่ความเป็นมนุษย์ลงไปเลย
เชื่อ AI หมดเลย
ประมาณนั้นครับ เชื่อข้อมูลที่ AI สรุปมาให้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยไม่ตั้งคำถาม หรือการใช้ AI สร้างเนื้อหาแบบอัตโนมัติล้วนๆ โดยที่ขาดความคิดสร้างสรรค์หรือมุมมองที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเอง ผลลัพธ์ที่ได้มันก็อาจจะดูดีในตอนแรกนะ แต่มันจะขาดความลึกซึ้ง ขาดจิตวิญญาณ แล้วก็ไม่สามารถสร้างความแตกต่างที่แท้จริงได้ครับ
อ๋อ หมายความว่าแค่ใช้ AI เป็นอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องใช้ให้ฉลาดด้วย คือต้องรู้ว่าจุดแข็งจุดอ่อนของ AI คืออะไร เราควรจะใช้เขาเสริมตรงไหน แล้วตรงไหนที่เราต้องใส่คุณค่าเพิ่มเข้าไปเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ คนที่ใช้ AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพจริง ๆ เนี่ย จะมองมันเป็นผู้ช่วยหรือเครื่องมือครับ ไม่ใช่เจ้านาย
อืม
เยอะ หา pattern หรือทำงานซ้ำๆเดิมๆ แต่จะสงวนพลังสมองและเวลาของตัวเอง ไว้สำหรับงานที่ต้องใช้ทักษะขั้นสูงของมนุษย์ เช่น การคิดเชิงกลยุทธ์ การตัดสินใจที่ซับซ้อน การสร้างความสัมพันธ์ หรือการใส่ความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราลงไป นี่คือความแตกต่างครับ ระหว่างคนที่แค่ใช้ AI กับคนที่ควบคุม AI เพื่อสร้างผลลัพธ์ที่เหนือกว่า
ฟังดูแล้ว mindset หรือกรอบความคิดนี่คือสำคัญมากๆ มาก ๆ เลยนะคะ ที่จะตัดสินว่าเราจะรับมือกับยุค AI นี้ยังไง
สำคัญที่สุดเลยครับ ในยุคที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วขนาดนี้เนี่ยนะ ความรู้หรือทักษะที่เรามีในวันนี้ อีกไม่นานมันอาจจะล้าสมัยไปแล้วก็ได้
จริงค่ะ
สิ่งที่จะทำให้เราอยู่รอดแล้วก็เติบโตได้ ไม่ใช่แค่ว่าเราเก่งแค่ไหนในปัจจุบันนะ แต่มันคือเรามีความสามารถในการเรียนรู้ หรือ learnability กับความยืดหยุ่นในการปรับตัว หรือ adaptability มากแค่ไหนตั้งหากครับ
ถ้าเรามี mindset แบบปิด คือกลัวการเปลี่ยนแปลง มองว่า AI เป็นภัยคุกคาม เราก็จะพยายามหนี พยายามต่อต้าน
ครับ
แต่ถ้าเรามี mindset แบบเติบโตหรือ growth mindset คือมองว่าทุกการเปลี่ยนแปลงคือโอกาสในการเรียนรู้ เราก็จะตั้งคำถามที่ต่างออกไปเลยใช่ไหมคะ เช่น AI ตัวนี้จะช่วยให้ฉันทำงานได้ดีขึ้นได้ยังไงนะ หรือฉันจะใช้เครื่องมือนี้สร้างสรรค์อะไรใหม่ ๆ ได้บ้าง
ใช่เลยครับ คนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขามักจะมองเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่ใช่กำแพงที่มาขวางกั้นนะ
แต่เป็น
แต่เป็นบันไดอันใหม่ที่จะช่วยให้เขาปีนไปสู่จุดที่สูงขึ้นได้ครับ พอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามาเขาก็เรียนรู้วิธีใช้มันปีนขึ้นไป พอมีโซเชียลมีเดียเขาก็ใช้มันปีนต่อ พอมี AI เข้ามาเขาก็แค่หาทางเรียนรู้วิธีใช้บันไดอันใหม่นี้ เพื่อปีนขึ้นไปให้สูงกว่าเดิม
สุดยอดเลยค่ะ
หัวใจมันคือการไม่หยุดเรียนรู้ครับ แล้วก็มองหาโอกาสในการใช้เครื่องมือใหม่ๆ เพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ
ดังนั้นสรุปก็คือ mindset ที่สำคัญคือต้องเปิดใจ กล้าลอง ไม่กลัวผิดพลาด แล้วก็พร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลาจริง ๆ นะคะ เพราะอนาคตเป็นของที่ปรับตัวได้เร็วที่สุด
ถูกต้องครับ
เราพูดถึงความสำคัญของการเรียนรู้ AI กันมาเยอะพอสมควรเลยค่ะ แล้วทำไมถึงมองว่าการลงทุนเวลาลงทุนทักษะเพื่อเรียนรู้เรื่องนี้ มันถึงเป็นการลงทุนที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดในยุคนี้ล่ะคะ
ทุกวันนี้เราได้ยินเรื่องการลงทุนเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะหุ้น คริปโต อสังหาทองคำซึ่งแต่ละอย่างก็มีความเสี่ยง มีผลตอบแทนต่างกันไป
ค่ะ
แต่มีการลงทุนประเภทหนึ่งครับ ที่ได้รับการพิสูจน์มาครั้งแล้วครั้งเล่าเลยนะ ว่าให้ผลตอบแทนที่ยั่งยืน แล้วก็มีความเสี่ยงน้อยที่สุดในระยะยาว
คืออะไรคะ
นั่นคือ การลงทุนในความรู้และทักษะของตัวเองครับ
อ๋อ ลงทุนในตัวเอง
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทักษะที่เป็นที่ต้องการของตลาดในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่าทักษะการเข้าใจและใช้งาน AI ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย ถือเป็นอันดับต้นๆเลยอย่างไม่ต้องสงสัยครับ
จริงด้วยค่ะ การพัฒนาตัวเองให้มีทักษะที่ตลาดต้องการ มันเหมือนกับการเพิ่มมูลค่าให้กับสินทรัพย์ที่สำคัญที่สุดของเราก็คือตัวเราเองนี่แหละเนาะ อาจจะไม่จำเป็นต้องเก่งถึงขั้นสร้าง AI เองได้ แต่แค่รู้จักเลือกใช้เครื่องมือ AI ที่เหมาะสม มาช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น เร็วขึ้น หรือมีคุณภาพมากขึ้น แค่นี้ก็ถือเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ตัวเองได้อย่างมหาศาลแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ ความสามารถในการใช้ AI เนี่ย มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในวงการเทคโนโลยีอีกต่อไปแล้วนะ ไม่ว่าเราจะทำงานสายไหน การตลาด การเงิน การศึกษา หรือแม้แต่งานบริการเนี่ย การเข้าใจและประยุกต์ใช้ AI ได้ จะช่วยเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ทั้งในแง่ของความก้าวหน้าในอาชีพ หรือการสร้างธุรกิจของตัวเองก็ตาม
อืม
มันคือทักษะที่ช่วยเพิ่มแต้มต่อให้กับเรา ในโลกการทำงานยุคใหม่นี้อย่างแท้จริงครับ ผลตอบแทนที่ได้กลับมา ไม่ใช่แค่เรื่องเงินนะ แต่ยังรวมถึงความมั่นคง แล้วก็ความสามารถในการปรับตัวในระยะยาวด้วยครับ
พอเราเริ่มคุ้นเคยกับการใช้ AI ช่วยงานเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันแล้วนะคะ ขั้นต่อไปที่เราควรจะมองคืออะไรคะ เพื่อให้เราได้ประโยชน์จาก AI อย่างเต็มที่มากขึ้นไปอีก
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะหลายคนอาจจะหยุดอยู่แค่การใช้ AI เป็นเครื่องมือช่วยงานเฉพาะกิจ เช่น ให้ช่วยเขียนอีเมล สรุปบทความ หรือหาข้อมูล ซึ่งซึ่งนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ
ค่ะ
แต่ก้าวต่อไปที่สำคัญที่จะยกระดับการใช้ AI ไปอีกขั้นเลยเนี่ย คือการมองไปถึงการสร้างระบบหรือ systemization ครับ
การสร้างระบบ หมายถึงยังไงคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะ
ได้ครับ การสร้างระบบหมายถึงการนำ AI มาผสานเข้ากับกระบวนการทำงานเดิมของเรา หรือสร้างกระบวนการใหม่ที่มันทำงานได้เองโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปสั่งงานหรือจัดการมันทุกครั้งไป
อ๋อ ให้มันทำเอง
ใช่ครับ ตัวอย่างเช่น แทนที่เราจะคอยดึงข้อมูลยอดขายมานั่งวิเคราะห์เองทุกสัปดาห์ เราอาจจะตั้งค่าให้ระบบ เอ ไอ มันเชื่อมต่อกับข้อมูลการขายโดยตรง แล้วก็สร้างรายงานสรุปพร้อมกราฟสวยๆ ส่งเข้าอีเมลเราอัตโนมัติเลยทุกเช้าวันจันทร์
โห สะดวกเลยนะคะ
สะดวกมากครับ หรืออย่างร้านค้าออนไลน์ แทนที่จะให้แอดมินคอยตอบคำถามซ้ำๆเดิมๆ เราอาจจะสร้างแชทบอท เอ ไอ ที่มันเรียนรู้ข้อมูลสินค้า คำถามที่พบบ่อย แล้วให้มันช่วยตอบลูกค้าเบื้องต้นให้ก่อนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วค่อยส่งต่อเคสที่ซับซ้อนจริง ๆ ให้มนุษย์ดูแล
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเปลี่ยนจากการใช้ เอ ไอ เป็นเครื่องมือที่เราต้องคอยหยิบมาใช้เองทุกครั้ง เป็นการสร้างเครื่องจักร หรือระบบอัตโนมัติที่มันทำงานให้เราอยู่เบื้องหลังแทน
ใช่เลยครับ พอเราสามารถสร้างระบบพวกนี้ขึ้นมาได้เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ เราจะปลดปล่อยเวลา แล้วก็พลังงานของเราจากงานที่มันซ้ำซากจำเจ หรืองานที่ต้องใช้แรงงานเยอะๆได้
ค่ะ
แล้วเอาเวลาเอาพลังสมองอันมีค่าของเราเนี่ย ไปโฟกัสกับงานที่มันสำคัญกว่าที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การวางแผนกลยุทธ์ หรือการสร้างความสัมพันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ เอ ไอ ยังทำแทนเราไม่ได้ครับ
สุดยอดเลยค่ะ
นี่แหละครับ คือเคล็ดลับที่ทำให้คนหรือธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เขาสามารถขยายตัวก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็ว เพราะเขารู้จักใช้เทคโนโลยีมาสร้าง leverage หรือพลังทวีนั่นเองครับ
ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้นะคะ ยิ่งตอกย้ำให้เห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า อนาคตเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การกลัวหรือการหลีกหนี เอ ไอ เลยนะคะ แต่อยู่ที่การเปิดใจเรียนรู้ แล้วก็หาวิธีนำมันมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด กับตัวเราแล้วก็สิ่งที่เราทำค่ะ
ใช่ครับ หัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนคำถามในใจเรา จากเดิมที่อาจจะถามว่า เอ ไอ จะมาแทนที่เราไหม ลองเปลี่ยนเป็นเราจะใช้ เอ ไอ มาเสริมพลังให้เราได้อย่างไร
อืม
การเปลี่ยนมุมมองแค่นี้ก็สามารถเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆ ได้อย่างมหาศาลแล้วครับ
มันคือการเลือกที่จะเป็นผู้ควบคุมเทคโนโลยีนะคะ ไม่ใช่ถูกเทคโนโลยีควบคุม และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความแตกต่างอย่างแท้จริงในยุคนี้เลยค่ะ โอกาสมันอยู่ตรงหน้าแล้วจริง ๆ อยู่ที่เราจะกล้าคว้ามันไว้หรือเปล่า
และจำไว้ไหมครับ ไม่ต้องรอให้พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
ค่ะ
การเริ่มต้นเรียนรู้ และก็ลงมือทำตั้งแต่วันนี้ คือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแหละครับ
ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลยนะคะ เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไปค่ะ